สมัยนี้ใครๆก็อยากเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จเหมือนมาร์ค ซัคเคอร์เบิร์ก หรือไม่ก็เจฟฟ์ เบซอส แน่นอนว่าต้องมีอยู่บ้างที่ทำได้ แต่ส่วนใหญ่กลับคว้าตำแหน่งเศรษฐีเงินล้านที่ใฝ่ฝันไม่ถึง ทำไมบางธุรกิจถึงประสบความสำเร็จ แต่บางธุรกิจกลับล้มเหลวไม่เป็นท่าล่ะคะ วันนี้เราจะพาคุณไปไขข้อข้องใจนี้ รวมถึงเผยเคล็ดลับการทำธุรกิจแบบเจ๋งๆ ของเหล่า ซี อี โอ ตัวพ่อ ซึ่งจะช่วยให้คุณแซงหน้าคนอื่นๆ ไม่ว่าจะใครหน้าไหน และไปค้นหาเคล็ดลับที่จะทำให้คุณกลายเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ จนใครๆก็ต้องพากันอิจฉา ไม่แน่คุณอาจจะได้กลายเป็นมาร์ค ซัคเคอร์เบิร์กคนต่อไปก็ได้ กับหนังสือที่มีชื่อว่า Think Like Zuck สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับหนังสือพูดได้ เป็นช่องที่จะมาชวนทุกคนอ่านหนังสือให้มากขึ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ สมมุติว่าคุณผู้ฟังอยากทำสตาร์ทอัพ คุณผู้ฟังจะเลือกกระโจนเข้าไปในตลาดที่เพิ่งเกิดใหม่ หรือจะเข้าไปแข่งขันในตลาดใหญ่ที่มีคู่แข่งชุกชุมอยู่แล้ว คำตอบก็คือไม่ใช่ทั้งสองอย่าง เราควรจะปล่อยให้ความหลงใหลคอยนำทางตัวเราเองต่างหาก และนั่นคือหลักการที่มาร์ค ซัคเคอร์เบิร์กยึดถือจนสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับโลกใบนี้ มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่าภายในตัวของมาร์คเต็มไปด้วยความหลงใหลที่อยากจะให้ผู้คนเชื่อมต่อถึงกัน ตั้งแต่ก่อน Facebook จะถือกำเนิดเสียอีก ตอนมาร์คอายุ สิบถึงสิบสอง ขวบ เขาเคยสร้างแอปพลิเคชันสำหรับส่งข้อความที่มีชื่อว่า ZuckNet เพื่อเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์หลายเครื่องที่บ้านเข้าด้วยกัน นอกจากความหลงใหลจะผลักดันให้มาร์คทำสิ่งที่ชอบแล้ว มันยังทำให้เขาขี้ตื้อ อดทน และไม่ยอมแพ้ แม้เผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ก่อนที่มาร์คจะก่อตั้ง Facebook เขาได้สร้างโซเชียลมีเดียตัวหนึ่งที่ชื่อว่า FaceMate ซึ่งให้นักศึกษาในฮาร์วาร์ดเปรียบเทียบรูปนักศึกษาสาวๆ แต่ละคนว่าใครฮอตกว่ากัน ด้วยการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนี้ และ FaceMate ยังดึงรูปนักศึกษาเหล่านั้นมาใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาต ทำให้บอร์ดบริหารของฮาร์วาร์ดต้องยื่นมือเข้ามาสั่งปิดมันลง ตอนที่ Facebook เพิ่งเปิดตัวใหม่ๆ แม้หน้าตาของมันจะดูเหมือนเลียนแบบมาจากโซเชียลมีเดียตัวอื่น อย่าง MySpace และ Friendster แต่มาร์คได้สอดแทรกฟีเจอร์บางอย่างที่ดึงดูดผู้ใช้ให้ติดงอมแงมลงไปด้วย มาร์คจะไม่มีทางคิดฟีเจอร์เหล่านี้ออก หากเขาไม่มีความหลงใหล สุดท้าย Facebook ก็ล้มคู่แข่งทุกรายจนราบเป็นหน้ากลอง แต่ถึงแม้ว่าเราจะมีความหลงใหลกับสิ่งที่ทำมากแค่ไหน ก็ไร้ประโยชน์หากปราศจากการกระทำ มาร์คไม่ได้แค่บอกว่าอยากทำนู่นนี่นั่นแล้วนั่งเฉยๆ เขาลงมือทำแบบจริงจัง เพราะการไม่ทำอะไรคงไม่ส่งผลให้มาร์คมายืนอยู่ตรงนี้ที่เขาอยู่ได้ในทุกวันนี้ แต่ถ้าใครขี้เกียจนะคะ อยากจะแนะนำให้คุณผู้ฟังปริ้นโปสเตอร์นะคะ เหมือนที่ติดไว้ในสำนักงานใหญ่ของ Facebook ใบหนึ่ง ที่น่าจะเป็นแรงบันดาลใจหรือแรงผลักดันให้หลายๆคนลงมือทำได้ ที่เขียนว่าลงมือทำดีกว่ารอให้ทุกอย่างพร้อม ปริ้นแล้วก็เอามาติดไว้ที่ห้องทำงานได้เลยนะคะ บริษัทที่ประสบความสำเร็จถูกสร้างขึ้นมาด้วยวิสัยทัศน์ที่ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจ นอกจากความหลงใหลแล้ว เจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จก็ยังมีเป้าหมายส่วนตัวรวมอยู่ด้วย พวกเขาจะไม่ยอมรามือจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายนั้น เป้าหมายส่วนตัวของผู้ก่อตั้งจะเป็นตัวกำหนดเป้าหมายของทั้งบริษัท และเป้าหมายบริษัทที่ยอดเยี่ยม คือสิ่งที่ดึงดูดลูกค้าให้ซื่อสัตย์กับผลิตภัณฑ์ที่ออกมา บริษัทที่เป็นผู้นำตลาดในปัจจุบันล้วนกุมความได้เปรียบนี้ ลองดูบริษัทคอมพิวเตอร์อันดับหนึ่งเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ Apple ตั้งราคาผลิตภัณฑ์ของตัวเองไว้สูงลิบ แถมมีส่วนแบ่งตลาดน้อยกว่าคู่แข่งรายอื่น แต่พวกเขาก็ยังประสบความสำเร็จอย่างมหาศาล ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเป้าหมายที่พวกเขาประกาศออกไปนั้น ปลุกแรงบันดาลใจและกระตุ้นให้ผู้คนคิดต่าง ข้อความนี้จับใจลูกค้าอย่างยิ่ง จนเกิดสาวก Apple อยู่ทุกมุมโลก เป้าหมายหรือภารกิจนอกจากจะช่วยให้บริษัทดูโดดเด่นขึ้นมาแล้ว ก็ยังช่วยให้ธุรกิจเติบโตแบบยั่งยืนด้วย มาร์คที่มีเป้าหมายจะสร้าง Facebook ให้เป็นสถานที่ที่ทำให้โลกเปิดกว้าง และผู้คนเชื่อมโยงถึงกันมากขึ้น มาร์ครู้สึกว่าตัวเองยังทำเป้าหมายไม่สำเร็จ เขาจึงไม่ยอมขายบริษัท แม้จะมีนักลงทุนเสนอราคามากมายมหาศาลเพียงไรก็ตาม Facebook เลยอยู่มาได้นานถึงเพียงนี้ เราจะเห็นความคิดแบบนี้แฝงอยู่ในโปสเตอร์ของ Facebook อีกใบที่ว่าการเดินทางนั้นสิ้นสุดไปเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นอกจากเป้าหมายจะช่วยนำทางให้ทั้งผู้ก่อตั้งและผู้บริโภคแล้ว ก็ยังจะเป็นแรงกระตุ้นให้เหล่าพนักงานด้วย เพราะที่สุดแล้ว พนักงานมากฝีมือที่ไม่สนใจเป้าหมายเลย ก็คงทำงานได้ไม่ดีเท่ากับพนักงานมือใหม่ที่มุ่งมั่นทำเพื่อเป้าหมายของบริษัท หลักการนี้เห็นได้ชัดในบริษัท Threadless ซึ่งประสบความสำเร็จในการพิมพ์เสื้อลายศิลปะสวยงาม ซี อี โอ ของบริษัทนี้จะจ้างพนักงานที่มีวิสัยทัศน์ชัดเจน และปฏิเสธคนที่เชี่ยวชาญแต่ขาดความกระตือรือร้น อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นก่อนหน้านี้นะคะว่า คนที่หลงใหลในงานที่ตัวเองทำย่อมสร้างผลงานได้ดีกว่า ผู้ประกอบการต้องจำกฎข้อนี้ไว้ให้แม่น เพื่อจะได้คนที่เหมาะสมเข้ามาทำงานด้วย หากคุณผู้ฟังอยากได้คนที่มีความเชื่อแบบเดียวกับตัวคุณ คุณก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ความเชื่อที่ว่าคืออะไร จากนั้นค่อยปลูกฝังผ่านการสร้างวัฒนธรรมองค์กร นั่นคือสิ่งที่ ซี อี โอ ของร้านขายรองเท้าออนไลน์ แซปพอส ใช้และประสบความสำเร็จมาแล้ว โทนี่เช ตั้งสโลแกนพิลึกกึกกือ เพื่อสะท้อนถึงความเชื่อของบริษัท อย่างเช่น ทำให้เขาว้าว ด้วยบริการที่ยอดเยี่ยมของเรา หรือสร้างความสนุกแล้วอย่าลืมใส่ความพิลึกไปด้วยอีกหน่อย และเพื่อให้แน่ใจว่าพนักงานใหม่เชื่อแบบเดียวกับสโลแกนที่ว่า แซปพอส ก็ได้ทดสอบผู้เข้าสมัครด้วยการถามว่า คุณรู้สึกมีโชคมากแค่ไหน ให้คะแนนตัวเองจาก หนึ่งถึงสิบ ดูนะ คำถามนี้ช่วยให้แซปพอสสามารถดีดคนที่คิดลบ หรือคนที่ให้คะแนนตัวเองน้อยกว่า เจ็ด ออกได้โดยอัตโนมัติ หากคุณผู้ฟังคิดว่าวิธีการลักษณะนี้ดูซับซ้อนเกินงาม ก็อย่าลืมว่าการจ้างงานเป็นเหมือนการกลัดกระดุมเม็ดแรก ถ้าพลาดบริษัทก็จะไม่เดินหน้าไปไหน แซปพอสเคยประสบปัญหานี้เหมือนกัน และได้คำนวณล่วงหน้าไว้ให้เราแล้วว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ เป็นจำนวนเงินที่อาจต้องเสียไปเมื่อพลาด แม้ว่าเราจะจ้างคนที่ใช่ได้แล้ว แต่ก็ยังมีอีกวิธีที่ทำให้พวกเขารักงานที่ตัวเองทำ และสร้างผลงานให้ออกมาดี นั่นก็คือเราต้องคอยใส่ใจพวกเขา และหากเหล่าพนักงานรู้สึกว่าได้รับความใส่ใจ พวกเขาก็จะใส่ใจลูกค้าเหมือนที่เราใส่ใจพวกเขาไม่ต่างกันเลย บริษัทจึงต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจ และทำให้พนักงานสนุกกับงานที่ได้ทำ Facebook เองก็มีเครื่องดนตรีและเครื่องเล่นเกมอยู่เต็มสำนักงานเลยล่ะค่ะ พนักงานจึงรู้สึกผ่อนคลายเมื่อได้พัก อย่าปล่อยให้คุณภาพของผลิตภัณฑ์ตกต่ำ Facebook เกิดจากเด็กมหาลัยอายุ สิบเก้า ขีดเขียนโปรแกรมเล่นๆ แต่สุดท้ายก็ออกมาเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กที่หลายร้อยล้านคนทั่วโลกขาดไม่ได้แล้วในวันนี้ มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน คำตอบก็คือ ผลิตภัณฑ์คุณภาพยังไงล่ะคะ ตอนที่ Facebook กำลังโตใหม่ๆ มาร์คได้ตัดสินใจว่าจะทำให้มันโตช้าๆ อย่างค่อยเป็นค่อยไป บริษัทจะได้ตอบสนองความต้องการลูกค้าที่ขยายขึ้นได้ทันการ ตอนที่ Facebook เปิดให้ใช้บริการแค่ในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มาร์คจะเปิดให้นักเรียนจากมหาลัยอื่นเข้ามาร่วมได้ก็ต่อเมื่อมีเซิร์ฟเวอร์เพียงพอเท่านั้น อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเราจะยังต้องรักษาคุณภาพผลิตภัณฑ์ไว้ แต่เราก็ต้องรู้จักมองหาสิ่งใหม่ๆด้วย แล้วสิ่งใหม่ๆที่ว่าก็ยังต้องมีคุณภาพที่ดีอีกเช่นกัน นอกจากนี้ Facebook ก็ยังเคยจัดงาน แฮกกาทอน ให้นักพัฒนาซอฟต์แวร์มารวมตัวกันคิดค้นไอเดียใหม่ๆ ซึ่งมันก็ช่วยได้จริงๆ Facebook ได้ฟีเจอร์ใหม่ๆ เจ๋งๆ มาประดับเว็บไซต์ของตัวเองมากมาย อย่างเช่น ไทม์ไลน์ แชท และแม้แต่ปุ่มไลค์ก็มาจากการนำเสนอของเหล่านักพัฒนาด้วยเหมือนกัน ไม่เพียงเท่านั้น งานแฮกกาทอนไม่ได้แค่เพียงสร้างสิ่งใหม่ๆ มันยังช่วยให้พนักงานได้เรียนรู้ว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่จะได้ผลลัพธ์ดีๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ลองใช้ ความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องเสียหาย เพราะบางคราคุณก็ต้องล้มบ้าง เพื่อจะได้รู้วิธีลุกกลับขึ้นมายืนอีกครั้ง ความสำเร็จจึงจะบังเกิด เจมส์ไดสัน สร้างผลิตภัณฑ์ต้นแบบถึง ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตัว ก่อนจะได้เครื่องดูดฝุ่นไดสันที่ไม่ต้องใช้ถุงเก็บฝุ่นที่สมบูรณ์แบบ เครื่องดูดฝุ่นตัวนั้นกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในสหราชอาณาจักร และเป็นผู้นำในด้านการทำความสะอาดในสหรัฐอเมริกาอีกด้วย ทีมที่ดีต้องประกอบไปด้วยผู้คนที่เก่งและมีประสบการณ์โชกโชน ทีมที่ดีต้องประกอบไปด้วยคนที่มีทักษะและความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ทีมฟุตบอลก็ต้องมีกองหน้า กองกลาง กองหลัง ผู้รักษาประตู ตัวสำรอง และโค้ช ทุกคนต่างต้องทำหน้าที่ตามตำแหน่งของตนอย่างเต็มที่ จึงจะสามารถคว้าถ้วยรางวัลมาได้ ทีมที่ดีไม่เพียงแค่มีสมาชิกที่มีความสามารถแตกต่างกันไปเท่านั้น แต่ต้องเก่งกาจและมีประสบการณ์ในการทำงานมาแล้วด้วย ธุรกิจก็เช่นกัน สมาชิกในทีมต้องประกอบด้วยนักคิด นักสร้าง สมดุลนี้จะทำให้คุณแน่ใจได้ว่าภารกิจของคุณไม่ถูกละทิ้งไปไหน ในขณะที่ธุรกิจก็พัฒนาต่อไปได้ด้วย ตั้งแต่นักสร้างมากประสบการณ์อย่างเชอริล แซนเบิร์ก กลายมาเป็น ซี อี โอ ของ Facebook นักคิดอย่างมาร์คก็สามารถทำสิ่งที่เขาถนัดที่สุด ซึ่งก็คือการสร้างผลิตภัณฑ์ และกำหนดวิสัยทัศน์ของบริษัทได้อย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกัน ประสบการณ์ด้านการพัฒนาธุรกิจอย่างโชกโชนของเชอริล ก็สามารถสร้างและขับเคลื่อนทุกฟันเฟืองของ Facebook ให้หมุนต่อไปได้อย่างราบรื่น เรื่องผู้ก่อตั้ง Apple ก็คล้ายๆกัน เมื่อสตีฟ วอซเนียก โชว์คอมพิวเตอร์เครื่องแรกของเขาให้เพื่อนดู วอซเนียกภูมิใจกับผลงานของตัวเองมาก จนอยากให้คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นกับสตีฟ จ็อบส์แบบฟรีๆ แต่จ็อบส์ซึ่งมีหัวธุรกิจกลับเห็นคอมพิวเตอร์นั้นเป็นโอกาสในการสร้างธุรกิจ และไอเดียนั้นก็ได้กลายเป็นบริษัท Apple ที่เรารู้จักกันจนถึงทุกวันนี้ วอชเนียกเป็นผู้สร้างสรรค์ และจ็อบส์นำมันไปต่อยอดเป็นธุรกิจ บริษัทที่สามารถรักษาสมดุลนี้ต่อไปจะเติบโตได้อีกสองเท่าตัว เพราะหากทีมของเราเต็มไปด้วยคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ เฉพาะทางอย่างเดียว ไม่ช้าบริษัทก็จะเจอปัญหา สรุปส่งท้ายก่อนวางหนังสือเล่มนี้นะคะ ธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จได้ จะต้องมีผู้นำที่มีความหลงใหลในงานที่ทำ รู้จักหา partner ทางธุรกิจ และค้นหาสิ่งใหม่ๆ ที่มีคุณภาพอยู่เสมอ เป็นยังไงบ้างคะ นี่ก็เป็นบทเรียนดีๆนะคะ จากหนังสือที่มีชื่อว่า Think Like Zuck อัจฉริยะยุคใหม่เขาคิดอะไรกัน หวังว่าจะช่วยจุดประกายความคิดให้กับคุณผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะทำอะไรสักอย่าง หรือประกอบธุรกิจอะไรอยู่สักอย่าง อย่าลืมที่จะมองหาสิ่งที่ตัวเองหลงใหลให้เจอ สร้างมันขึ้นมาเป็นวัฒนธรรมขององค์กร เพื่อให้ทุกคนเชื่อในสิ่งเดียวกัน แล้วธุรกิจของคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน สวัสดีค่ะ